สวัสดีครับยาป่าครับมือนี้ครูเล่พามา ชมกองถ่าย ของ สามแยกผดุงวิทย์ครับ ไปเมืองกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ครูเล่นะครับมีโอกาสได้พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชม กองถ่ายภาพยนตร์นะครับหรือว่าหนังสั้นนะครับของโรงเรียนสามแยกผดุงวิทย์นะครับซึ่งกำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ อ่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับคุณธรรมนะครับ ครับก็มีหลายเรื่องนะครับที่ได้ เผยแผ่ออกไปแล้วแล้วก็ได้รับรางวัล ระดับประเทศนะครับหลายเรื่องด้วยกันนะครับอาทิเช่นนะครับ มะนาวพี่สาวเลี้ยงเดี่ยวนะครับเรื่องแบงค์ เรื่องแจกเรื่องความฝันของผม เรื่องคุณครูของผมนะครับอ่า แล้วก็เรื่องผีแม่ไม้นะครับ ถ่ายทำไปหลายเรื่องแล้วก็เผยแผ่ไปหลายเรื่องนะครับ อ่านี่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับก็ขออุบไปก่อนนะครับ ก็บอกว่าเรื่องใดนะครับอีกบ่โดนก็คงจะได้ชมผลงานกันครับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ